เล่นพะเนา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  เออเออ เออเออเขาเล่นยังไงพะเนาเนี่ย หืมเขาเล่นยังไงพะเนาเนี่ย อ่ะแค่นี้แหละเดี๋ยวพ่อออกไปซื้อกล้วยให้กล้วยหมดพอดี ไปกินแค่หวีเดียว บายบายเอาให้นะครับอืม อุ้มก็เป็นอุ้มขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ครับที่ทำให้น้องบุญรอดมีกล้วยกินทุกวันครับไปซื้อกล้วยก่อนครับโอ้ อุ้มขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณครับสวยๆอะครับโอ้ อุ้มมาแล้วอุ้ม อุ้มขอบคุณมาแล้ว อุ้มเนี่ย อุ้มไม่อุ้มไม่ให้กันอุ้มก่อนอุ้มขอบคุณก่อน มีการขอบคุณอุ้ม อุ้มไปแล้วไปแล้วซื้อกล้วยกัน บายบายเอาให้ บาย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 พ่อเอากล้วยมาให้
ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาซื้อกล้วยให้น้องบุญรอดกับแม่ไม้กันนะคะ ก็อันนี้ซื้อตามกำลังไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ วันนี้เรามาสายนะคะ แผงเขาก็จะปิดแล้วค่ะ เกือบ เกือบไม่ทันเลย ก็วันนี้จะเอาเป็น สองถุงนะคะ มีถุงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเป็นถุงนั้น ไปสองถุงนะคะ วันนี้ อ่า ถุงแรกผ่านไปแล้วจ้า
เอา มาแล้วกล้วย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 พ่อไปซื้อมาแล้ว พ่อไปซื้อกล้วยมาแล้ว โอ้โหรีบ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 พ่อไปซื้อกล้วยมาแล้ว อืม อุ้ยไม้ อืม อืม รีบรีบรีบ เดี๋ยวให้น้องดูก่อน รอดรอดตกพื้นนะ มามามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นยกขาขึ้นเร็ว ขึ้นแล้วขึ้นเออ อืม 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 อืมเออเออเต็มหมดละ โอ้ ดูดูลูกเอออืมพอละ
ล่ามโลกนี้เรา มาพาชิดแล้วสิ
ทำ ทำทำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอร่อยไหมครับอร่อยไหมจ๊บอร่อยไหมจ๊บ เฮ้ย อร่อยก็กินขี้แม่ไหม มาเย้ป้อนน้องก่อน กินบ้างเข้าปากยกขาขึ้นมาลุกเอาปากกึบ เออ ไม่ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ทำให้บุญรอดมีกล้วยกินทุกวัน เอ้ยสู้แค่แล้ว หิวจัด ตัวที่ซื้อมาดิบๆรอสุกตามเรื่อยๆนะครับ รอให้เขาสุกก่อนนะครับกินวันละนิดวันละหน่อย มา ไล่ไก่ไล่ไก่ก่อนไล่ไก่ก่อน ตัว อยากกินอยากกิน